ต่ายขออโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ไม่เป็นไรเราจะได้ไม่ต้องติดค้างกันทั้งชาตินี้และชาติหน้า
หลายคนได้ยินสาวต่ายให้สัมภาษณ์ผ่านดาวกระจายเรื่องอโหสิกรรมให้กับหนุ่มเชนธนา อดีตแฟนหนุ่มที่กำลังจะเข้าพิธีอุปสมบท ในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ที่วัดใหม่ปิ่นเกลียว จังหวัดนครปฐมทำเอาอึ้ง บางคนก็ว่าดูแรงไป
แต่ที่เขาบอกว่าไม่อยากให้ติดค้างชาตินี้และชาติหน้าดูแรงไปไหมคะ
ไม่พูดดีกว่าครับ <chuckles> ก็โอเคถ้าเขาคิดมีจิตที่จะอโหสิกรรมให้เราจริงๆเราก็อนุโมทนาครับเพราะว่าผมก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากบวชด้วยสมองที่ว่างเปล่าโล่งๆอะไรเงี้ยครับ
อื ม อืม อืมแล้วแบบได้ชวนไปงานไหมคะกับงานบวชวันที่15นี้
คงไม่มีโอกาสได้ชวนครับ
แสดงว่าน้องเฟื่องต้องไปร่วมงานไหมคะ
มีเปอร์เซ็นต์น่าจะไปสูงครับถ้าไม่ติดอะไรนะก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ชวนอะไรเงี้ย
เหมือนชวนไปไหม อืม อืมค่ะแล้วเหมือนว่าได้ช่วยหรือเตรียมงานอะไรไหมทางน้องเฟื่อง
ไม่เลยครับคืองานนี้ทางวัดเตรียมให้หมดเลยเพราะว่าเป็นวัดที่ผมแบบว่าร่วมทำบุญกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อา
หลวงพี่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าสนิทกัน
ส่วนเรื่องสัญญากับค่าย RS ที่กำลังจะหมดลง หนุ่มเชนก็บอกว่าคงต้องรอหลังศึก ถึงจะตัดสินใจว่าจะต่อหรือไม่